สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับ มื้อนี้วันที่ยี่สิบหก มื้อนี้วันยี่ยี่สิบหกกุมภาครับผม อ่าเดี๋ยวผมพาพี่น้อง มายามกับดัก <laughs> ใส่ไว้ สองมื้อแล้วครับ ฝนตกผมก็เลยบ่ได้มายาม ฝนตกมามื้อเดียวพี่น้อง หมอกหลายเลย โอ้ขออภัยมื้อนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาแล้วครับผม โอ้ยหลงฮอดมื้อ ใส่กับไว้คูสานี่ล่ะพี่น้อง นี่ครับ บ่ถึงสิบหลังดอกครับ อยู่ตีนบ้าน ว่าฮอยคนใส่หลายแล้วครับ เอ้ามาลุ้นกันเบิ่งพี่น้องสิมีโตมีแต้มบ่ ใส่ไว้พอได้ลุ้นซื่อซื่อครับ บ่ได้ไปใส่ทางไกล เอามาลุ้นหลังแรกกันเลยพี่น้อง หลังแรกใส่ไว้นี่นะครับ เป็นจั่งใดครับ โอ้ยบ่ทำงานครับ กับบ่ทำงานพี่น้อง เราก็จะเอาไว้นี่นะครับ ไปถ้าเอาข้าวมาหยอดเอา เบิ่งหลังนี้ดูครับ มากินข้าวจนเบิดกับบ่ทำงานพี่น้อง หลังต่อไปอยู่ในสระครับ เป็นจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวไปนี่ก็ ยังคือเก่าอยู่ครับ เดี๋ยวไปหั้นยังคือเก่าอยู่พี่น้อง เอาเบิ่งทางพี้ครับ หนูเป็นตาหลายอยู่ครับ แต่ว่ามันสิเข้ากับบ่เท่านั้น อึ๊บ โอ้ยอย่ามื่นเด้อ บ่ได้บ่มีขากล้องอยู่พี่น้อง บ่ได้เอาขากล้องมา จับเอาเลยโทรศัพท์ เขาเจ้ามาหายเอาบ่ อื้อ ลองใส่ไว้นี่แหละครับ บ่มาพี่น้อง หลังนั้นเอากับดักผมก็ลงมาอยู่ข้างลุ่มบัดนี้ พี่น้อง เหี้ย อุ้ย กับดักลงมาอยู่ข้างลุ่มแต่ว่ากับบ่ลั่นครับ <coughs> ห้อยหนูมาขวดได้นี่พี่น้อง อ๋อเอาไว้นี่ละ เดี๋ยวเบิ่งเรื่องครับ หลังนี้ก็บ่ลั่นครับผมพี่น้อง เอ๊ะ ฝนตกบ่ออกบ่พี่น้อง หลังนี้ก็บ่ลั่นครับ หนูบอกว่า <laughs> เอาครับไปเบิ่ง ฟังหุ่นบัดนี้พี่น้อง ฟังทางหุ่นครับ ฝนตกลงมาเทื่อเดียว หมอกหลายเลยครับผมพี่น้อง เอาไปเบื้องหลังข้างในก่อนครับ ไปเบื้องหลังนี้ก่อนก็ได้ โบมาครับผมพี่น้อง จกกินข้าวเบิดเลย โอ้ เก่งไว้หนูหล่อน หลังนี้เป็นไงพี่น้อง กับอีแปะ ใช่ไปเสร็จแล้ว กับอีแปะ ไปทำงานครับ แต่ว่าเขาเบิดแอนแจน เบื้องหลังนี้ดูบัดนี้พี่น้อง โอ้ สิมั่วๆเด้อเด้อ พี่น้อง หลังนี้เป็นไง เอ้ากลับลันครับผมพี่น้อง อุ้ยเรียบร้อยแล้วครับถึงหาง ถึงคาบ่ นี่ครับ หนูทองขาวพี่น้อง เดี๋ยวผมปลดก่อน ครับผมพี่น้อง บรรยากาศมาฝากครับ <laughs> โดนมาแต้มหนึ่งครับผมพี่น้องเป็นหนูทองขาวครับ ฮะแต้มงามๆอยู่ดอกพี่น้อง นี่ครับ โอ้ บ่ได้ไปใส่ไก่พี่น้อง <laughs> ใส่ไปเลาะบ้านนี่นะครับ นี่บ้าน ถนนครับ ถนนเข้าบ้าน อุ้ยหมอกแห้งหลายพี่น้องเมื่อนี้ เอาได้มาแต้มหนึ่งพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ พอได้ขัวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ครับ ใส่ที่มันนี่แหล้วครับผมพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงเอาเขามาหยอดไว้คือเก่าครับ หนูใหญ่บ่ทันออกอยู่พี่น้อง อืมแปลก เอา เบิ่งอีกครั้งครับ เป็นคลิปสั้นๆแล้วพี่น้อง นี่ครับ ตัวเทาๆพี่น้องโอ้หนูทองขาว รุ่นนี้ก็ถือว่าใหญ่ครับ รุ่นนี้ ติดขาว่าตายครับผมพี่น้อง เออแก้วครับ ไปครับผม คลิปสั้นๆพี่น้อง